จิตประจำตัวประจำภพของตัวเอง เข้าใจนะคะ อืม เห็น
ติปุอยู่
ติปุอยู่ ใช่ค่ะ อ่า ไม่ว่าจะมาตรงนี้ก็เป็นติปุอยู่
แต่เปลี่ยนจิตแล้ว
ถ้าไม่ได้ปฏิบัติต่อวิปัสสนากรรมฐานสติปัฏฐานสี่ก็ยังเป็นติปุอยู่
ค่ะ
เข้าใจนะ แต่ถ้าเป็นพระอริยบุคคล เป็นพระโสดาบัน ตอนที่อยู่ในเมืองมนุษย์เนี่ย มีมวิสามสี่ดวงใดดวงหนึ่ง เป็นจิตประจำตัว หลังจากนั้นเนี่ย พอตายจากความเป็นมนุษย์ปั๊บ ท่านขึ้นพรหม ท่านก็มีรูปาวจรปฐมฌานวิปากจิต หนึ่งดวงนั้นเป็นจิตประจำตัวประจำภพของตัวเองพระโสดาบันนะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อมีจิตประจำตัวประจำภพของตัวของท่านเองเนี่ย และท่านจะปฏิบัติต่อ จะปฏิบัติทำฌานเพิ่มก็ได้ หรือว่าทำพระอริยบุคคลเพิ่มก็ได้ อันนั้นมันแล้วแต่ท่านมีอุปนิสัย จะทำต่อก็ได้ ท่านจะมาพระโสดาบัน จะมาเป็นพรหม แล้วก็ปฏิบัติจนได้ฌานที่สอง ฌานที่สาม ฌานที่สี่ ฌานที่ห้า บนพรหมก็ได้ เข้าใจนะฮะ อ้าว แล้วก็มาทำให้เป็นพระสกทาคามี พระนาคามี พระอรหันต์บนพรหมก็ได้ เข้าใจไหมฮะ สามารถที่ไปปฏิบัติทั้งมรรคผลนิพพานฌานบนพรหมได้ นะ สามารถเลย แล้วแต่ว่าท่านจะทำต่อไหม มีอุปนิสัยติดตามส่งได้แค่ไหน นะคะ ทำได้ เออ เป็นเรื่องที่เราก็เรียนรู้ตามหลักวิชาการนะ เออ เราคิดเองไม่ได้อยู่แล้ว เรื่องพวกนี้นะ ถ้าหากว่าขึ้นไปพรหมปั๊บ มันก็ต้องเป็นชั้นใดชั้นหนึ่งในสิบห้าภูมินั้น เข้าใจเนาะ
ค่ะ
อ่า เช่นเดียวกันค่ะ อันเนี้ย ถ้าอรูปวิบากสี่เนี่ย เดี๋ยวก็ต้องต่อยอดว่า อาทิกมิกฌานเนี่ย ทำยังไงให้ได้ อรูปสี่ อันเนี้ย เดี๋ยวช่วงบ่ายจะต้องพูดกัน ช่วงเช้าเวลามันไม่พอละ นะคะ